เวลาใส่ฟันปลอมแบบ Over Denture ถ้าต้องมาเช็คกับพี่หมอโชค จะเช็คอะไรบ้าง วันนี้ไปดูกันครับ ก่อนรับฟังสาระดีๆ ฝากติดตามช่องหมอโชคผ่านช่องทาง YouTube นะครับ ฝากกด Subscribe แล้วก็ฝากกดไลค์ในช่องทาง Facebook รากฟันเทียมโดยหมอโชคด้วยนะครับ สวัสดีครับ มาพบกับพี่หมอโชคอีกครั้งนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปทำคนไข้จริงๆนะเป็น vlog ให้ดูว่าในเคสจริงๆเป็นยังไง วันนี้จะให้ดูว่าคนไข้ที่ใส่ Over Denture นะครับ Over Denture คือฟันปลอมทั้งปากที่มีรากเทียม support นะครับ ใช้ไปวันนี้เป็นวันที่มา recheck นะครับ คนไข้ใส่ไปตั้งแต่ปี 63 นะครับ ประมาณปีครึ่งถึงเกือบ2 ปีแล้วที่ใส่ไปนะครับ แต่ว่าสภาพกลับมาเป็นยังไงวันนี้มาดูกันเนาะมาดูทางนี้ได้เลยครับ วันที่กลับมา recheck นะ เราก็ต้องถามคนไข้ก่อนฟันปลอมเป็นยังไงบ้าง คนไข้ให้ประวัติว่าก็ยังใช้ได้อาจจะมีความรู้สึกที่หลวมบ้าง แน่นอนฟันปลอมที่ใช้ไปหลักเป็นปีเนี่ยก็เกิดขึ้นได้ เพราะตรงนี้มันเป็นยางอย่างที่เคยเล่าให้ฟังนะครับ ก็อาจจะมีการหลวมเกิดขึ้นได้ สิ่งแรกที่มาเช็คนะครับ ก็จะเช็คสภาพฟันปลอมว่าความสะอาดเป็นอย่างไร มีการบิ่นแตกตรงไหนไหมซึ่งตรงนี้ไม่มีนะครับ เช็คอย่างที่1คือเช็คฟันปลอม อย่างที่2คือเช็คเหงือกโดยรอบแล้วก็ตัวรากเทียมนะครับ เดี๋ยวมีรูป insert ให้ดูเนาะ เช็คเนี่ยก็เหงือกไม่มีการอักเสบไม่มีแผลใดๆนะครับ ไม่มีรอยกดนะ ก็ถือว่าโอเค ทีนี้เช็คที่ตัวรากเทียมบ้าง นะครับ เช็คที่ตัวรากเทียมก็จะเอาผ้าเนี่ยคุณหมอให้ทำความสะอาดให้ นะครับ ความสะอาดแน่นอนมักจะมีพวกเศษ plaque หรือว่าขี้ฟันมาเกาะตัวหัวน็อต เหลืองๆเนี่ยบ้างนะครับ แต่ที่เราสำคัญกว่าหนึ่งคือเช็คความสะอาดบนหัวน็อตสองก็คือเช็คว่าจุดไหนที่มันรับแรงเยอะไปเกิดรอยสึกบ้าง ก็พบว่ามีตำแหน่งหนึ่งที่หัวน็อตเนี่ยเริ่มมีรอยสึก อันนี้คือแจ้งคนไข้ว่า เดี๋ยวเราลองเช็คดูว่าตรงไหนที่ ตรงนี้มีรอยสึก มันมีผลต่อการใช้งานไหม ถ้ามีอาจจะจำเป็นต้องเปลี่ยนนะครับ แต่ถ้าเปลี่ยนยางแล้วดีขึ้นก็อาจจะไม่จำเป็น อันนี้คือพยายามช่วยคนไข้จะได้ไม่ต้องเสียสตางค์ในการแบบเปลี่ยนเลยนะครับ ทีนี้ นะครับ เราก็เช็คความแน่นใส่ไปเจ็บไหมคะคนไข้
ไม่เจ็บค่ะ
ไม่เจ็บนะครับ ทีนี้เราเช็คตำแหน่งการกดลงไปคนไข้ไม่เจ็บ ทีนี้เราก็ลองขยับดูมีตำแหน่งด้านหลังมีขยับง่ายนิดหนึ่งแสดงว่าอาจจะหลวมกว่า ปกตินิดหน่อยนะครับ ตำแหน่งนี้ตำแหน่งข้างขวาบนด้านหลังนะครับ เช็คดู ยางขาดพอดีเลยนะครับ หมดอายุแล้ว ยางหมดอายุขาด เมื่อกี้โชคดีมาก ขาดคามือเลยผมจับปุ๊บขาดแล้ว ก็คงเปื่อยถึงระยะเวลานะครับ ก็จะเห็นว่ายางมีการสึกจริงๆเนี่ยดูได้นะครับ เวลาเขาขาดเขาจะเนี่ยเปื่อยบางแล้วก็ขาดสึกไป เนี่ยเป็นวงเลย ส่วนถ้าตำแหน่งที่ยังดีๆอยู่เช่นตำแหน่งนี้เดี๋ยวขออนุญาตถอดให้ดูนะแต่คิดว่าคงต้อง น่าจะเปลี่ยนเหมือนกัน อันนี้คือยังไม่ขาด เห็นไหมครับ มันจะเป็นกลมๆอย่างเงี้ยแต่เนี้ยคือขาดแสดงว่ารับแรงเยอะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนยางให้มันแน่นขึ้นตรงตำแหน่งนี้นะครับ วิธีเปลี่ยนยางก็จะง่ายมากถ้ามาแต่ สภาพดีๆอย่างนี้นี่5 นาทีเสร็จเสียเวลาคือ <laughs> เสียเวลาตั้งกล้องถ่ายคลิป <laughs> เกรงใจคุณแม่มากก็เราจะเปลี่ยนยางจากสีน้ำเงินนะครับเป็นสีชมพูที่มันแน่นขึ้น2 จุดนะครับเดี๋ยวดูกันว่าแน่นขึ้นไหม เรียบร้อยเช็คตำแหน่งหน้าคิดว่ายังดีอยู่นะครับ5ครับ ไม่กัดฟันเบาๆกัดฟันเบาๆ5ครับ รู้แล้ว โทษนะคะ โห ปักปัก คือแน่นจริง ยังมีขยับอยู่นิดหน่อยมาทางข้างหน้าแล้ว แม่จะเปลี่ยนยางข้างหน้าให้แน่นขึ้นด้วยไหมครับหรือ
ก็ดีค่ะ
ก็ดีเนาะ
ค่ะ
ได้ครับแต่มันแน่นจริงนะแม่นะ
ขออ่ะ
มันจะถอดไม่ออกนะแม่คือบางทีเรา คือมันแน่นมันเวลาเราเปลี่ยนยางหรือเช็คอะไรให้คนไข้เนี่ย ไม่ใช่ เอาแน่นเป็นหลักนะครับคือมันต้องเอา balance กันระหว่างคนไข้ถอดได้ไหมแล้วก็ความแน่นเพียงพอที่จะ maintain หรือว่า retain ฟันให้อยู่เพราะถ้าแน่นไปเนี่ยคนไข้ถอดไม่ออกจะกลายเป็นปัญหาเพราะว่าพอ นะครับเพราะว่าคนไข้ที่สูงอายุขึ้นนะครับการใช้มือ ในการถอดฟันปลอมเนี่ยก็ยากอยู่แล้วเหมือนมือไม้มันจะแข็งขึ้นอ่ะเนาะแม่ลองถอดอีกทีนึงครับก็คือทำเสร็จต้องให้คนไข้ลองเช็คตัวเองดูว่าถอดได้ไหม แม่ลองดึงจากข้างหลังได้ไหม
ได้ค่ะ
อันนี้ประมาณนี้กำลังโอเคนะ
ได้ค่ะ
แน่นขึ้นแต่ว่าไม่แน่นไปนะ
ค่ะอันนี้ถอดเส้นชั่วหน่อย
โอเคข้างหน้ายังพอใช้ได้แม่จะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินเหลือไหม หมดแล้วเนาะโอเค อันนี้สต็อกอันนี้คือของคุณแม่เองเนาะก็จะมีพิมพ์ชื่ออะไรติดไว้ของแม่จะเหลือแต่ตัวแน่นๆแล้ว ก็อาจจะทยอยเปลี่ยนเป็นจุดๆไปไม่งั้นเดี๋ยว <laughs> นะ
ค่ะ
ไม่งั้นเดี๋ยวถอดไม่ออกนะครับ
ค่ะ
ก็เช็คเสร็จก็คือเปลี่ยนยางแป๊บเดียวเองเห็นไหมฮะ ขอใส่อีกทีนึงนะครับ เนี่ยเวลาใส่มันจะโอ้ดังก๊อกก๊อกก๊อกแน่นดีมากเลยกัดฟันเลยไงค่ะ โอ้ตำแหน่งดีเรียงฟันออกมาดีใช้งานสบายนะครับครับแม่ผมเจออย่างหนึ่งละสิ่งที่เวลาที่คนไข้ถอดฟันปลอมเนี่ย มันจะเป็นหัวน็อตล้นๆอยู่อย่างนี้นะครับเนี่ยเวลาถอดฟันปลอมหัวน็อตล้นๆเวลากลางคืนคุณแม่กัดฟันเข้ามาครับ เนี่ยจะเห็นว่าฟันล่างเนี่ยครับ ฟันล่างตรงเนี้ยมันไปครูดตรงนี้หน่อยนึง
อ๋อ
เป็นตำแหน่งเดียวที่ครูดนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าถ้ากัดไปจนสุดแล้วว่าตำแหน่งอื่นไม่ค่อยโดนหรือว่า คือพูดง่ายคือตรงนี้โดนก่อนแล้วตำแหน่งอื่นถึงจะโดน
อืม
เพราะนั้นเนี่ยตำแหน่งนี้จะโดนก่อนไม่งั้นจะเป็นรอยครูดอีกจุดหนึ่งที่จะเห็นว่าเกิดขึ้นได้คือฟันล่างจุดนี้
ค่ะ
แล้วก็จะมาโดนตรงซี่ ข้างขวาด้านหลังก็อาจจะสึกได้เพราะฉะนั้นตอนถอดฟันปลอมก็อาจจะมีผลบ้างที่มันสึกแต่ว่านี่ใช้มาปีกว่าแล้วสึกไม่เยอะแล้วยังแน่นอยู่ก็ถือว่าโอเคนะครับเพราะถ้าไม่ถอดฟันปลอมเลยหรือจะทำอะไรมา cover มันจะทำให้เหมือนกับปิดเหงือกตลอด
อืม
จะทำให้เกิดเหงือกอักเสบมากกว่านะครับเรียบร้อยครับเดี๋ยวขออนุญาตใส่ฟันปลอมคืนเลยนะครับ นะครับเสร็จแล้วนะครับการ recheck ฟันปลอมเนี่ยคือก็ควรจะเช็คทุก6เดือนถึง1ปีคนไข้โชคดีมากคือทุกอย่างดีมากฟันล่างคนไข้เป็นฟันธรรมชาตินะครับมีรากเทียมทำจากที่อื่นมาพี่หมอก็เช็คให้ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ถือว่าโอเคไม่มีภาวะเจ็บปวดใดๆนะครับก็เดี๋ยวเอ็กซเรย์เช็คดูเรื่องกระดูกเรื่องอะไรก็ต่อเนื่องนะครับอันนี้คือสำคัญในการทำรากเทียมหรือพวก overdenture เนี่ยสำคัญคือการ maintenance หนึ่งคือการมาเช็คทุก6เดือนถึง1ปีอันนี้คือเช็ครอบปีครึ่งนะครับเกือบ2ปีแล้วก็มาเช็คเรื่องการทำความสะอาดให้เรียบร้อยตัวน็อตเป็นยังไงบ้าง เพื่อให้คนไข้เนี่ยกลับไปใช้ฟันปลอมตอนมาเนี่ยต้องบอกว่าฟันปลอมก็แน่นนะ แต่มันจะมีขยับนิดนึงเพราะยางมันเริ่มคลอนพอเนี่ยเปลี่ยนไม่เสียตังค์เลยนะครับก็ มีค่าเอ็กซเรย์เช็ค ระดับกระดูกเฉยๆก็คือเช็คตามรอบปกตินอกนั้นดีหมดพอเราเปลี่ยนยางเสร็จกลับไปใช้งานฟันได้แน่นเหมือนเดิมดีกว่าเดิมด้วยนะครับก็ถือว่าอันนี้แหละคือสิ่งสำคัญในการรักษาไม่ใช่แค่ทำเสร็จมันต้องมีการ maintenance ที่ดีนะครับและการ maintenance ที่ดีต้องอาศัยความร่วมมือระหว่างหมอที่นั่งรอเช็คกับคนไข้ที่ตั้งใจมาหาแล้วก็คอยแก้ปัญหาให้มันลุล่วงเพื่อให้ฟันปลอมเนี่ยอยู่ได้นานขึ้นนะครับก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่หมอโชคและทีมงานด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ